ได้มาเอา เร็ว นี่ปลากระสงใหญ่เลย เออ เอา ใส่งามนะครับ เปิดไปดู ปลาขาวเมื่อกี้แทงบ่ถืก
ใหญ่อยู่
ตัวงามอยู่ปลาขาวเมื่อกี้ ปลาเก๋งใหญ่อะนะ บ่ได้เลย ได้ต้น ได้กระสง ครับ มันๆ ครับ ลุ้นกันต่อครับคืนนี้ เอาลานมา เออ กระสงครับ ปลากำลังขึ้นมันหนัก อยู่เลิกแฮง นี่ เห็นแต่เงา เอ้า มื้อนี้เอาสมวกใหญ่มากครับ สมวกสั่งมาใหม่ มานี่เลยเหรอครับ สั่งในแต่ลิงก์ผมเด้อครับ แต่ลิงก์ยูทูบนั่นแหละครับ สั่งมาใหม่เลย มาทดสอบเบิ่ง สองตัวผ่าน ปกติดี สุดยอดนะครับ เหล็กมาตรฐาน กระสงไง โอ้ เอา ลั่นมา มา ลั่น โอ้ ใส่โล่เลย ไงแล้วครับ ลั่น
ใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่
เป็นไงล่ะเสือเขา
ได้อยู่ดอก เอาขึ้น เอาใส่ เอาหัวลงไปก่อน
ยกขึ้นนะ ได้
เอาลงแมงลาง
โอ้ มันสิหลุดแล้วตัวนี้
เออ สิหลุดทีนิดเดียว
เฮ็ดจังไดดี ใหญ่แฮงในสะบัด
เอาหัวใส่ก่อน เอาหัวลงไปในหู ในถุง เออ เออ แม่น โอเค นั่นแหละ เออ โอเค สามที สุดยอด นั่นแหละครับ มันๆ อุ้ย ตื่นเต้นแฮงเมื่อกี้ นึกว่าสิบ่ถืกครับ อยู่น้ำลึกๆ นี่ครับ
ใหญ่แฮงเนาะ
มันต้องสมวกยาวแล้วก็แข็ง แทงลงไปลึกๆ เอา จังสิได้